นัยยะอย่างที่เรียนไว้ครับจากเมืองม้าลำปางครับเมืองรถม้าเพลิงอารมณ์สบุญชัย วัย 21 ปีเป่าปูสุรชาติใบสมุทรครับบนเวที
เดินเข้าหาแล้วครับยังก็มีแม่เหล็ก
หลายๆคนโด่งดังจากการเติบโตบนสังเวียนเลือดแบบนี้แหละครับ
โอ้โหฮุกซ้ายดีครับเพลิงอารมณ์ อันให้กับวงการมวยครับโอ้โหโดนหมัด 1-2 ครับแม่ ยืนเมายืนมึนตรงนี้ครับโอ้โห ต้องโตบ้างนะครับเพลิงอารมณ์
เรียนย้ำว่ายังเป็นผู้ชาย 1,000,000% นะครับ แม้จะเป็นเพลิงอารมณ์จิตใจเป็นหญิงนะครับแต่ว่าผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีลุยเป็นลุยแลกเป็นแลกครับ
มาลำปางโอ้โหโดนศอกจอละพอครับ โอ้หน้าแหงนไปหงายมาครับเพลิงอารมณ์ อาจจะตื่นเต้นด้วยแหละครับคุณเชื้อชัยครับวันนี้
แน่นอนครับ ต่อยต่างจังหวัดนี่กองเชียร์อาจจะไม่เยอะขนาดนี้ไม่มีแสงสีเสียง
โอ้โห
ไม่เจอพิธีกรหล่อๆ แล้ว on air ไปทั่วโลกด้วยโอ้ยโดนแล้วครับเพลิงอารมณ์โอ้ยอารมณ์บอดจอยแล้วครับแบบนี้
โอ้ย
แม่ บัชออนลิปสติก ไปหมดแล้วไปหมดแล้วติดปลายนวมน้ำเงินต้องนับครับแม่ถูกต้องครับ
คือสติขึ้นมาจอละพอไม่ยอมครับเข้าไปจ้วงหนักๆโอ้โหหมัดขวาอย่างเดียวครับ
นี่ครับ
พยายามจะตีเข่าครับเพลิงอารมณ์
นี่ครับ อย่ามีเข่าอย่างเดียวครับมาสังเวียนนี้บรรยายแล้วย้ำอยู่เสมอครับ
โอ
ต้องหลากห้ลายครับแม
ยเมาแปดแปดแปดมาแบบเนื้อมาแล้วครับหมัดขวา
่ เหมือนจะป้องกันหมัดไม่เป็นครับทางด้านของเพลิงอารมณ์
จริงครับ
นั่นแหละครับแล้วสังเวียนนี้3ยกก็จริงแต่ว่าไม่ใช่5ยกแต่ลิจิตชิงโอ้ยแย่ครับแย่ครับแบบนี้ครับ
โอ้โห โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
แม่ ไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหแล้วหมัดขวานี่เข้าตลอดครับจบครับเรียบร้อย
โอ้ยเมาแป๊ดพอครับพอครับอันตรายครับอันตราย แม่ก็ถูกต้องแล้วครับเปาปูทำถูกแล้วครับสุรชาติใบสมุทรโอ้ไม่ไหวครับเจอพายุกำปั้นครับ แม่ นี่แหละครับ
นี่ครับพยายามมีแข้งซ้ายนะครับเพลิงอารมณ์ โอ้โห
ไม่แปลกที่ออกช็อตแรกของเด็ดมวยเดือดแบบมันระทึกใจครับ สาวมาแบบรัวๆครับดูครับโอ้โหโดนครับ
โอ้โห อีกครั้งนึงครับ
โอ้โหคามุมเลยครับ โดนแต่ละหมัดป้องกันหมัดไม่เป็นครับนี่ครับสัญชาตญาณต้องยกบังให้เป็นครับ นี่ครับต้องหลากหลายต้องซ้อมมาเยอะๆครับ อาจจะเจอของแข็งด้วยนะครับวันนี้จอเหลาพอก็ใส่ยับเลยครับแม่ บนเวทีเป็นเกมการต่อสู้ครับจบแล้วจบเลยครับโอ้โหโดนแต่ละดอก
โดยเฉพาะหมัดขวา2หมัดหลังนะครับโดนโอ้โหเรียกว่าจังจริงๆยืนแทบจะไม่อยู่นะครับ
In fight number one this evening, our winner by way of TKO in round number two. Give it up for the blue corner.
ชัยชนะตกเป็นของทางด้านนักมวยเมียนมาครับจอลาพอครับเอาชนะน็อกเพลิงอารมณ์ไปได้ในยกที่2